ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้จะมาตามแนวทางแม่ไลนะคะ พี่น้อง แม่ไลเพิ่นกะงวดว่างหันกะบ่เข้านะคะ งวดก่อนนี่กะส่ำเข้า เพราะว่าเพิ่นให้ 39 มันก็ออก 36 คันกลับหัวลงก็จะเป็น 36 นะคะ เพราะว่า 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ กะงวดนี้เพิ่นจะฝันดีไปนะคะ เพิ่นจะฝันว่าจังใดนะคะ เฮาก็ไปถามเพิ่นเลยนะคะ งวดวันที่ 1 เอ้ย งวดวันที่ 16 สิงหาคมนะคะ มาตามแม่ไลกันเลยค่ะ เว้าผิดเว้าถืกอยู่นี่ล่ะ จักยามใดยังสิคล่องดอก <laughs> บ่คล่องจักเทื่อดอกค่ะ <laughs> ก็อยู่ทรงนี้ล่ะ ก็ขอโทษขออภัยอันใดเว้าผิดเนาะ
เอาว่าเลยอันดึงแกนคักปานใดว่าติ ว่าเลย
ค่ะ มันเป็นคนเว้าผิดเว้าถืกซื่อๆดอกแม่ ผิดแล้วก็เลย มันก็โดนแล้ว
ไปทางคุณมาได้ตัวใด
ไอ้ทางที่เพิ่นบ่ให้ 46 ตัวเดียว
งวดว่า
บ่ทันได้ไป
ติ
บ่ทันไปหาเพิ่นอยู่ เพิ่นว่าใกล้ๆมื้อว่าซั่นว่า เพิ่นว่าจั่งมาหาแม่เด้อว่าซั่นว่า ของคุณยายอันหนึ่งก็ได้มา 146 กะเพิ่นบ่ทันไปหาปู่ ว่าซั่น เลาะใกล้ๆมื้อสิไป ผู้นั้นก็บ่ได้ลงช่องที่เสียดาย เอามาแล้ว ผันไปลงแต่ความฝัน คุณยายที่ไปได้นำพระมานะ ยายราตรีนะ เพิ่นได้มา 146 คันแม่นเฮาแยกแยะมันก็เข้า 41 46 อยู่แล้วเนาะ บัดนี้
มันก็เข้าทั้งล่างทั้งบน
เข้าทั้งล่างทั้งบน แต่ว่าหันบ่ได้ลงคลิปแหม
ติ
ลืมแหมแม่ จังใดจังไปลืมได้ ไปเอาแต่คลิปความฝันเพิ่น
อันบ้านทานตะวันอยู่ในบ้านนี้
บ้านนี้กะ เพิ่นกะได้มาตัวใดล่ะ 94 หรือตัวใดนี่ล่ะ
อยู่เดี๋ยวนี้ติ
จ้ะ มันมีหลายตัว เพราะว่าเพิ่นให้ตีเอากะ 60 นำบ่ เออ 06 นำบ่ ตัวนั้นก็ได้ เอา บัดนี้ก็เว้าความฝันของแม่งวดวันที่ 16 สิงหาคม 67 เลยค่ะ เดี๋ยวเอฟซีสิว่า
ยังว่า
<laughs>
ยังว่า
สิว่าแอดเว้าหลาย
ซื้อเลขอัน 568 กับอัน 67 เนาะ ซื้อสองคู่นี่แหละ ยังว่าฝันว่าแม่ยายงาเอาเครื่องเสียงมาเต็มอยู่เฮือนนี่งามงาม
นั่น
แม่ยายงาเจ้าคือยังเอามาเครื่องเสียงมาเฮือนข่อยว่าซั่นเมื่อคืนนี่เนาะ
จ้ะ
โอ้ย ก็เอามาให้เจ้าแหละเนาะ สาวพะไยก็เอาผ้าม่านเก่าถิ่ม เอาผ้าม่านสีแดงมาใส่
ค่ะ
คู่ซ่องคู่ซ่องเนาะเมื่อคืนนี้
เลขบ้าน
เลขบ้านเด้นี่แม่
นี่สิเลขบ้านข่อยที่ว่า
แม่น
134 หรือบ่
เออ แต่ว่าเขาว่าเลขตัวเก่าสิมา
เขาว่าเลขตัวเก่าดี
เออ เขาว่าเลขตัวเก่าสิมา
ยายโอก ข้อยก็เลยว่าสิซื้อ 34 เบิ่ง 14 34 เบิ่งอยู่อันเลขบ้านนี่แหม หาอยู่ หากอยู่เทิงเฮือนแม่งาเอามาให้ กำลังสิติดเนาะ ป๊าด เป็นซ่อง เป็นซ่อง แม่งาเอามา ข้อยบ่เคยฝันเห็นแม่งาจักเทื่อ ฝันเมื่อคืนนี้ล่ะบ่ ค่ะ ว่าเพิ่นเอาแนวมาให้เมื่อคืนนี้ ซื้อเลขตัวนี้ล่ะบ่
แต่ว่าแม่ซื้อเลขไว้แล้ว
เออ ซื้อเมื่อวานนี่หว่า
มันสิแม่นตัวซื้อ แต่ว่าก็สิเอาบ้านเลขที่แม่ไว้นำอยู่
มันสิเป็นเลขบนตัวอยู่ทางบน
อยู่ข้างบนนั่นใส่ผ้าม่านเนาะ
เออ พ่อใหญ่ก็ใส่ผ้าม่านแดงจึ่งครึ่ง ยังว่าเมื่อคืนนี่แม่งาก็เอาเครื่องเสียงมาให้เป็นย้อยลงมาที่ว่าประมูล งามๆ
เนี่ย เลขบ้านแม่ก็ 13 นี่ นี่คือผู้เอามาบางหนึ่งหันเลยนี่ เออ
134 ตัวเลขบ้าน
เออ 134 เฮาก็ตัดแล้วบ่นำ
ตัดให้เพิ่นอยู่
เออ ก็อัน เอาลุงรัฐยังมาอยู่นั่นยังว่าอยู่นะว่าเฮ้ยซื้อ 13 กับ 03 ข้อยว่า โอ้ย ข้อยก็พันอยู่ลุงรัฐข้อยอัน พันว่าวัดเป็นบุญ เพิ่นว่ามันสิอันก่อนเขาซื้อหลาย
เอา 03 นี่บ่แม่
03 กับ 13 นี่ โอ้ย มันยังงาเอาของมาเฮ้อเมื่อคืนนี้เนาะ
เอา
พันพันอันนี้ก็หาพันดีเนาะ
แต่เก่าว่าประมูลก็คือว่าแล้วความพันเนาะ มันอยาก
ค่ะ พันเอาเลย แล้วบัดนี้อันผู้เอามาให้น่ะ อายุเท่าใด ฮู้จักบ่
แม่ยายงาก็หก ส่ำกันนี่ละบ่ หก อันออก 71 นี่บ่ อ๋อ 71 เต็มวันที่ 13 อันกันยานี่
จ้า
เออ พร้อมกันกับข้อยเลยบ่ ออกโรงเรียนเดียวกัน ออกพร้อมกัน
แม่ซื้อเลขตัวใดไว้แล้วค่ะ ที่ฝัน
สาวก็ซื้ออัน 568 67 เท่านี้แหละ บ่ได้ซื้อ 568 มันมีแต่เขียนไว้ บ่ได้ซื้อ ว่าสิซื้ออัน 03 กับ 13 อยู่กับ 14 นี่แหละ เขาว่าเลขตัวเก่าเนาะ
จ้า
14 24 บัดนี้บ่ซื้อขึ้นซื้อลงแล้วบ่
568 กับ 67 แม่นบ่แม่
เออ 67 67 76 ซื้อกลับไว้อันอยู่หั่นนั่น
กลับเอาเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้สิกลับหัวกลับหางให้แม่ เป็น 97 เด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็จะกลับหัวให้แม่นะ
เป็นตาเป็นเงินเป็นคำ
6 กับ 9 ตัวเดียวกันก็เลยกลับให้เป็น 98 แต่ว่าแม่ซื้อตัวนี้ไว้
สาวก็ซื้อเลขสองตัวอย่างว่าเมื่อวานนี่ซื้อ นำอีเป้าแล้วบ่ประมูลค่ำๆ แล้วบ่ เมื่อคืนพันคนสิเก่งดีว่า เก่งแล้วดีว่า
คือตัวนี้แม่ซื้อเลขไว้
เป็นน่าสิเข้าให้จักเทื่อเนาะ โอ้ย
จังว่า ดู เอ้ย แม่ก็บ่ถืกเป็นจักงวดแล้ว แม่บ่ถืก
มันถืกสองงวดเลยนะ
อุ้ย แต่กี้แม่ก็ซื้อถืกมา
โอ้ย เป็นตั้งว่า 15 งวดเนาะ เรียงกัน
เนาะ
ก็เลยหาอันใกล้ๆ หามันฝันใหม่
ค่ะ แม่น ก็สิมาอีกอยู่ อันนี้ก็คือเลขบ้าน นี่เลขแม่ซื้อไว้เนาะ วงให้เด้อค่ะเด้อ อันนี้แม่ซื้อไว้ อันนั้นเลขบ้าน ซื้อไว้แค่สองตัว 68 67 เนาะ แม่ซื้อไว้เนาะ กลับหัวกลับหางให้ไว้อย่างดีเลยงวดนี้
79 69 แล้วติ
จ้ะ
79
79 เออ แต่ว่า 56 แม่หันซื้อไว้ 56
บ่ได้ซื้อ
ดูบ่ทันได้สับให้แม่เด้นี่ สับให้แม่ซื่อๆ เด้อค่ะ นี่เด้อ 56 นี่ 56 59 ล่ะนี่
ฮัลโหล เล่น นั่งเล่น
อ้าว ก็จะเป็นเลขหลายตัว แต่ว่าให้เอฟซีพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อ อันนี้คือแยกให้แม่ซื่อๆ 56 กับ 59 นี่ กลับหัวกลับหางให้ซื่อๆ เด้อค่ะ มักตัวใดก็จัดเด้อค่ะพี่น้อง แม่เพิ่นก็ฝันส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ
เออ ฝันส่ำนี้
ฝันดีอยู่ ฝันว่าได้มีคนเอาของมาให้ก็คือถือว่าฝันดีนะคะ
ฮะ
แม่เพิ่นก็เว้าโทรศัพท์อยู่ค่ะ บัดนี้ก็จะสรุปเลยนะคะ พี่น้อง เพราะว่าโค้งสุดท้ายก็สิได้มา
ทำมาโค้งสุดท้ายเบิ่งอีก
จ้ะ โค้งสุดท้ายจังสิมาหาแม่อีก อันนี้ก็คือสรุปเลยนะคะ สรุปแม่ไลฝันแม่นนะคะ
ของมาอยู่เฮือนค่ะ เลขบ้านเนาะ
งวด จ้ะ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 67 ค่ะ แม่ไลซื้อไว้แล้วนะคะ 568 68 67 แม่ไลซื้อสองตัวเท่านี้ แต่ว่าแอดก็เลยกันพลาด ก็เลย 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน ก็เลยเอา 98 97 แล้วก็ตัดให้อีก 56 59 นะคะพี่น้อง เลขบ้านเพิ่นกะ 134 นะคะ 34 13 14 นะคะพี่น้อง กะเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 67 ค่ะ โชคโชคหมานหมานนำแม่ไลนะคะ ขอฝากคนละไลค์คนละแชร์ให้กับทางช่องน้อยๆ ในเด้อค่ะ
อีฟุ่ม
สวัสดีค่ะ